เราไม่เคยคิดว่าโกดังร้างท้ายซอยจะมีอะไรน่ากลัว นอกจากฝุ่นกับความเงียบ แต่คืนนั้นเราเห็นมัน เงาดำทะมึนเคลื่อนไหวช้าๆ ตรงกลางพื้นที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้เกิดเงาเลยแม้แต่นิดเดียว ความเย็นวาบวิ่งไปทั่วตัว แต่เท้ากลับก้าวเข้าไปใกล้ขึ้น อยากจะรู้ว่านั่นมันอะไรกันแน่ เงาเริ่มขยับเร็วขึ้น เหมือนมีใครเต้นระบำอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ไม่มีตัวตนให้เห็น จนกระทั่งเงาเอื้อมมือยาวเฟื้อยออกมา เหมือนจะคว้าจับเรา เราวิ่งสุดชีวิต รู้ทันทีว่าเงาไม่ใช่แค่ภาพลวงตา แต่มันคือสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในความว่างเปล่า บางทีความว่างเปล่าที่แท้จริง อาจซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้เสมอ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง